ไปเดี๋ยวใครกินไหมไปพรุ่งนี้ไป เฮ้ย ไม่อยากกำลังขึ้น
สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ เช้านี้ก็พบกันกับช่องน้องแมคโครนะคะ เช้านี้ ยามสายๆนะคะ พบกันกับหนุ่มน้อยกลางทุ่งนานะคะ พลายแมคโครหนุ่มน้อยวัยสิบแปดปีนะคะ ความเป็นอยู่ของน้องก็ประมาณนี้นะคะแม่ๆค่ะ ตอนเช้าพามาปล่อยกินหญ้า วันนี้ก็กินต้นมะยาลาบนะคะเช้านี้
อยาก อยาก
หนุ่มน้อยวัยสิบแปดปีครับ
ไปไปไป
แล้วก็เป็นช้างตกงานนะคะ แล้วก็อยู่กันกลางทุ่งนานะคะ พ่อควานก็พามาผูกแต่เช้านะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะคะ
มา มามามาปล่อยมา เวียนมา มา มาเด้อมาเด้อ มา
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ ให้กับช่องพลายแม็คโครด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจฝากเอ็นดูน้องด้วยนะคะ แม่แม่จ๋า โอ้คณะสูงคณะสูงยกขาไม่ไหว <laughs> เออ เอาก้าวใหญ่ๆจะได้ถึงบ้านเร็วๆ บ้านน้องแมคโครก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ ปีนี้รู้สึกว่าจะแห้งเร็วนะคะแห้งแล้งเร็ว นี่จะเป็นน้ำคลองที่น้องแม็กอาบทุกวันนะคะตรงนี้ บ้านจะอยู่ติดคลองนะคะได้ลงเล่นน้ำทุกวันนะคะ
ไปลงไปเร็ว เฮ้ย
ไปอาบน้ำก่อนเร็วอาบน้ำก่อนค่อยเข้าบ้านเร็ว
ไป ไปแล้วไหม เฮ้ย
สำรวจดูก่อนน้ำเย็นไหม
เฮ้ย ไปนอนลง นอนลง
ไปแล้ว
นอนลงหมด นี่นอนลง นอนดีเออนอนลง นอนดีนอนดี โอ้ยนอนลง
อาบน้ำยังไม่เปียกหัวเลยจะขึ้นแล้ว
นอนดี นอนลงเร็วนอนลงมุดลงเร็ว เออนอนลง นอนดี ถอยถอยนอนลง นอนลงมา เออนอนลงมา นอนดี ไปขึ้น เฮ้ย มา ไป ขึ้น
เอาขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
ไปพอแล้วหนาว เฮ้ย ไปไปไปขึ้น
อาบน้ำเสร็จก็เข้าบ้านแล้วครับเช้านี้
โอ้ยพี่ มา มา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 
ไปหอบเอาต้นสับปะรดก่อนเร็ว หอบมากินกลางวันเร็ว เลือกเลือกมีเลือกแล้วด้วย
หอบมา มา หอบดีๆหอบดีๆเก็บหอบ หอบ เอามาหน่อยเถอะเยอะ
เออเอาได้แค่นั้นก็กินแค่นั้นแหละ
หอบ หอบดี เออหอบ หอบ มา
รอบนี้กลับไปเอาเยอะกว่าเดิม หันกลับไปเอาเยอะกว่าเดิม
มา มา มาเฮ้ย มาเฮ้ย มา มาลง มา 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 เฮ้ย
น้องแม็กก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแม่แม่จ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะแม่แม่จ๋าหนุ่มน้อยพลายแม็คโครนะคะ ฝากแวะเอ็นดูนะคะแวะอุดหนุนสนับสนุนผลไม้ออนไลน์น้องด้วยนะคะแม่แม่จ๋าเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ